สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชม คลิปใหม่ๆนะครับทั้ง ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ โดยเฉพาะมื้อนี้ก็ เป็นวันที่ 30 เดือน มิถุนายน 2566 ครับ คลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับ คลิปใหม่ๆสิมา เฮ็ดให้พี่น้องชมทุกมื้อทุก ตลอดนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับก็ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับ เป็นสิ่งสำคัญยิ่งทั้งร้านพิเนตรออดิโอนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ ครับคลิปนี้นะครับพามาเบิง Power Amp นะครับ 3600 RMS นะครับ เป็น รุ่นใหม่ก็มีนะครับรุ่น ต่อมาก็มีนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับ เอานะครับพี่น้อง สิพาชมนะครับ ราคาบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้บ่ว่าสิเป็นตู้ หรือว่า Power Amp หรือว่า ดอกลำโพงนะครับเอานะครับอัปเดตสินค้า มือสองร้านพิเนตรออดิโอครับสำหรับ มื้อนี้นะครับเอานะครับพาเบิงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Vatek 3600 RMS นะครับ 3600 RMS นะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยงามมากนะครับใหม่นะครับ ตัวนี้ใหม่กิ๊กนะครับ ดูนะครับริ้วรอยไม่มีนะครับ จะเป็นรุ่นการ์ตูนนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ หลายๆท่านนะว่าการ์ตูนเป็นยังไงครับการ์ตูนเป็นอย่างนี้ครับ เป็นรุ่นการ์ตูนนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นใหม่ครับ นะครับ ราคาอยู่ที่ นะครับขับเบียดได้ข้างละ ขับเบสได้ข้างละ2ถึง3นะครับ18 นิ้วนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่19,000นะครับ19,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่อันตัวนี้ก็ ราคาบ้านๆนะครับ18,500 บาทนะครับ ราคานี้รวมส่งนะครับ ตัวนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ19,000ถ้าบวกเข้าไปอีก500 บาทก็เป็น19,500 บาทนะครับ อันนี้ 18,500 บาทนะครับ อันนี้ก็สภาพใหม่คือกันนะครับ คือกันนะครับ ตัวนี้ 88,500 บาท ตัวนี้จะอยู่ที่ 19,500 บาท ต่างกันอยู่ที่1,000 บาทนะครับขับเบสได้ข้างละ2ถึง3อิ่มๆนะครับสำหรับท่านที่ มองหา power แรงๆนะครับ ต้องนี่เลยนะครับวาเทคไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการนะครับ เบสแน่นๆนะครับ ตำเหนิกตึมๆเลยนะครับสำหรับเบสนะครับอิ่มๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามนี่สำคัญมากนะครับ ทางร้านพิเนตรออดิโอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ด้วยความเคารพยิ่งนะครับ มาตอนนี้ก็ตัวนี้เลยนะครับ 8,000i ครับ 8,000i ตัวนี้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ บ้านๆจริงๆบ้านๆอีหลีครับ ตัวนี้เป็นทาบนะครับ ตัวนี้ราคาใหม่อยู่ที่ 48,000 นะครับ 47,000 หรือ 48,000 นะครับ ตัวนี้ แต่วันนี้ ให้ราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้ขับเบสได้ข้างละ4นะครับ ข้างละ4แน่นๆอิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้วันนี้เราขายอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับ จากราคาใหม่นะครับที่ 48,000 นะครับ ตัวนี้มันจะมีระบบตัด อย่างดีนะครับ ดีเยี่ยมนะครับ ให้ว่าลำโพงนี่ ถ้ามันช็อตจังได บ่มีห่างครับตัวนี้ตัดอัตโนมัตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตามสภาพนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,500 บาทครับเบสได้ข้างละสีแน่นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามราคาบ้านๆมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ Power Amp มือ 2 แต่ราคาบ้านๆนะครับ คุณภาพเยี่ยมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับเราเป็นดอกนะครับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง แม่เหล็ก นะครับ เป็นรุ่น 2125ครับ สภาพงามๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ดอกละ 5,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ดูนะครับ ดอก18 นิ้วนะครับ อยู่ที่ 2,000 บาทครับอินทนนท์นะครับสำหรับ mix ตัวนี้ครับพร้อม นี่นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้พร้อม stage box นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทนะครับ พร้อม stage box ตัวนี้นะครับ ของอาเรนนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 72,000 นะครับ 72,000 สภาพใหม่กิ๊กนะครับ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น mix นะครับ อันโตไลท์นะครับ ตัวนี้นะครับอันโตไลท์ตัวนี้2มี2ตัวครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับเอฟเฟกต์เสียงดีมากนะครับเอฟเฟกต์เสียงดีมากนะครับ 8,500 บาทมี2ตัวนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น power นะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับนะครับ พาชมนะครับ S1200 นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ มีหลายแท่นนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 แท่นนะครับ 6,900 บาทนะครับ ขออภัยนะครับ 7,900 บาทนะครับ 7,900 บาทเอา สนใจนะครับก็ โทรสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับตัวนี้ L 2004นะครับมี2แท่นนะครับราคา 8,500 บาทนะครับเดิมๆนะครับ สนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ นะครับสนใจโทรสอบถามได้ครับอยากได้ตัวไหนนะครับทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับจัดให้นะครับหรือว่าจะเป็น rack นะครับ rack ตัวนี้ราคาอยู่ที่800นะครับ800นะครับไม่รวมส่งนะครับ800 rack ใส่ 3,600 RMS นะครับหรือว่าจะเป็น 5,000 RMS ตัวนี้ใส่ได้นะครับ อย่างดีเลยนะครับดูนะครับมีหูจับหูหิว ยกอย่างดีนะครับสเตนเลสอย่างดีนะครับ ดูนะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับ800 บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ พาชมนะครับ mix ดิจิตอลก็มีนะครับ นะครับ หลายๆท่านนะครับอยากดูนะครับก็ดู D750 นะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ นะครับราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับต่อตัวนะครับ ดูนะครับดอกลำโพงก็มีพอให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ095 224 6497นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับทางคลิปนี้นะครับตามนี้ครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อนะครับ ดูนะครับ ปากแหลมนะครับตัวนี้ตัวละ400 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ สนใจโทรมาเลยนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับดอกลำโพงราคาบ้านๆนะครับถูกๆนะครับแวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ วันที่30นะครับเดือนมิถุนายน2566นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเด้อครับ ครับสินค้ามือหนึ่งก็มีนะครับ มือสองนะครับตู้แผ่นดินไหว ราคาบ้านๆนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับ สวยงามดีนะครับสนใจก็ฝากไว้น้ำแน่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องแฟน เพจหรือพี่น้อง แฟน YouTube นะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับทางคลิป ของทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากไว้นำแน่นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านทุกผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ